อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุ๋มนะคะ คลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาเล่าข่าวนะคะ เกี่ยวกับการแจ้งกำหนดการจ่ายเงินช่วยเหลือภัยแล้งให้เกษตรกรนะคะ ส่วนจะเป็นจังหวัดใดนั้นของทางภาคอีสานนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาแม่บุ๋มก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องแม่บุ๋มนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากสำนักงานธกส.จังหวัดนครราชสีมานะคะ ส่วนจะเป็นจังหวัดใดนะคะ ก็แน่นอนค่ะ ก็ต้องเป็นจังหวัดนครราชสีมานะคะ เขาได้มีการแจ้งกำหนดการจ่ายเงินช่วยเหลือชดเชยภัยแล้งให้กับเกษตรกรนะคะ ที่สามารถใช้บริการสาขาได้ตามกำหนดการที่แจ้งไว้นะคะ ส่วนสาขาที่ไม่ได้แจ้งนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อที่สาขานะคะ หรือใช้บัตร ATM ถอนเงินได้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ารายละเอียดการจัดสรรงบประมาณ การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภาวะฝนแล้งปี 2562 ของจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีอำเภอใดบ้างนะคะ เขาได้รวบรวมมาทั้งหมด 13 อำเภอนะคะ ของจังหวัดนครราชสีมานะคะ 1 นะคะ อำเภอบัวใหญ่ 2 อำเภอด่านขุนทด 3 อำเภอชุมพวง 4 อำเภอบ้านเหลื่อม 5 อำเภอสีคิ้ว 6 อำเภอขามทะเลสอ 7 อำเภอเทพารักษ์ 8 อำเภอลำทะเมนชัย 9 อำเภอปักธงชัย 10 อำเภอเฉลิมพระเกียรติ 11 อำเภอแก้งสนามนาง อำเภอห้วยแถลง และสุดท้าย 13 อำเภอจักราช รวม 13 อำเภอนะคะ จำนวนเกษตรกรที่จะได้รับเงินทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด 13 อำเภอก็ 43,036 รายนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่อยู่ในอำเภอที่มีการประกาศในนี้นะคะ ก็สามารถนะคะเดินทางไปที่ธนาคารธกส.ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าวันที่นัดหมายมาถอนเงินที่เคาน์เตอร์ในกรณีที่ผู้ที่ไม่มีบัตร ATM นะคะ และผู้ที่มีบัตร ATM นะคะ อันนี้ขอเป็นของสาขาธกส.สาขาบ้านเหลื่อมนะคะ ในวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 63 นะคะ เป็นตำบลวังโพนะคะ วันอังคารที่ 21 มกราคม 63 ตำบลบ้านเหลื่อมนะคะ วันพุธที่ 22 มกราคม 63 ตำบลโคกกระเบื้อง วันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 63 ตำบลช่อระกานะคะ ใครมีบัตร ATM ก็สามารถกดได้ที่ตู้นะคะ ที่นี่เป็นของธกส.สาขาหนองบัวตะเกียดนะคะ ได้มีการนัดหมายถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ ก็คือวันที่ 21-22 มกราคม 63 ตำบลบ้านแปรง วันที่ 23 มกราคม 63 ตำบลหนองบัวตะเกียด วันที่ 24 มกราคม 63 ตำบลหนองไทร วันที่ 27 มกราคม 63 ตำบลโนนเมืองพัฒนานะคะ ถ้าหากใครมีบัตร ATM ก็ไปกดได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแผนการจ่ายเงินช่วยเหลือภาวะฝนแล้งนะคะ ของตำบลต่างๆในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็คือตำบลด่านในนะคะ วันนัดจ่ายก็คือวันที่ 21 มกราคม 63 เป็นต้นไปนะคะ ตำบลพันชนะ วันนัดจ่ายนะคะ ก็คือวันที่ 22 มกราคม 63 เป็นต้นไปนะคะ ตำบลหนองบัวละคร 23 มกราคม 63 เป็นต้นไปนะคะ ตำบลสะจระเข้ 24 มกราคม 63 เป็นต้นไป ตำบลหนองกราด วันที่ 27 มกราคม 63 เป็นต้นไปนะคะ วันที่ ตำบลตะเคียนนะคะ วันที่ 28 มกราคม 63 เป็นต้นไปนะคะ ตำบลบ้านเก่า 29 มกราคม 63 ตำบลกุดพิมาน ตำบลด่านขุนทด วันที่ 30 มกราคม 63 นะคะ ตำบลด่านนอก 31 มกราคม 63 นะคะ ใครที่อยู่ในตำบลที่แม่บุ๋มอ่านมาแล้วก็เขาแจ้งมานี้ก็สามารถนะคะไปติดต่อที่ธนาคารนะคะ ในวันและเวลาดังกล่าวนะคะ ถ้าหากใครมีบัตร ATM ก็สามารถกดได้ที่ตู้ ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ สามารถ กดใช้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีบัตร ATM ก็ให้นำสมุดบัญชีนะคะ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารธกส.ได้ทุกสาขานะคะ ใครได้รับเงินแล้วนะคะ ก็มาแจ้งให้แม่บุ๋มได้ทราบด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บุ๋มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ